ตรงนี้มีแต่ร้านขายกับข้าวทุกคนหลายเลยพี่น้อง มาเที่ยวงานวัดไร่ขิงนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันสุดท้ายพี่น้องวันที่ 12ทักทายสำบายดีพี่น้องปองไปหมดทุกผู้ทุกคนเนาะบาร์ปีเตอร์มาอัปเดตอยู่ที่งานวัดไร่ขิงนะครับผมโอเควันนี้พาสาวลาวมา ซื้อเสื้อผ้าราคาถูก นะครับวันนี้วันสุดท้ายพี่น้อง เที่ยวงานวัดไร่ขิงทุกคน กำลังเลือกซื้อเสื้อ ใส่เกี่ยวข้าวทุกคนนี่ สวยสวย นะครับกำลังใส่เกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้สาวลาวกำลังเลือกอยู่จ้ะ เสื้อราคาถูกพี่น้องเอ้ยนี่ ที่นี่ที่เดียวเนาะ บ้านเราเอิ้นว่าเสื้อตากะโลมันว่านี่ งามงามพี่น้อง ใส่ เที่ยวก็ได้ทำไรทำนาก็ได้ฮะ ตัวน้อยบ่ เลือกเอาครับ นี่หลายคนพี่น้องเอ้ยพากันซื้อเสื้อผอกเสื้อผ้าพี่น้องเพราะมื้อนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับผมวันสุดท้ายแล้ววันที่ 12 นะครับตุลาคมพี่เบิ่งเอาพี่น้องเสื้อผ้าราคาถูกพี่น้อง ราคาเกรดดีเนาะ
แพงอย่างที่คุณคิด น่านึ
ราคาถูกมากเลยทุกคน นี่ ไปจ่ายตังค์ ร้านเกยูติกเห็นบ่ทุกคน ฝั่งนี้จะขายกระเป๋าทุกคน เต็มเลยทุกคนเอ้ยคนเยอะมากนะ ว้าว เห็นบ่ทุกคนหลายเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้แค่ล็อกนี้นะครับผมนะ นี่เป็นเจดีย์วัดไร่ขิงจ้ะ ว้าว ตัวนี้ก็ร้านนี้ขายดีมากเลยทุกคน เห็นบ่ มาต่อแถวกันซื้อเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดจริงๆครับผม นี่ขาย ชื่อดังนะทุกคนนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายทุกคน นี่ของกินเยอะมากมายเลยทุกคนที่วัดไร่ขิงเนาะ นี่เห็นบ่ ในบ้านดำเนาะ ขออนุญาตเด้อครับ
ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนทอง แลกแบงค์ย่อยติดไปบ้างนะ ประเดี๋ยวเข้าไปจะทำบุญแต่ละตู้เนี่ยเขาไม่มีเงินทอนนะ หรือเราเต็มใจจะใส่ตู้ละร้อยละร้อยก็แล้วแต่ท่านนะ ผมว่าแถวนี้ใหญ่ๆเนี่ย คงไม่มีปัญหาแน่ ไม่มีอุปสรรค
นี่เขามาใส่ชุด ใส่ผ้าถุงทุกคน
ที่มีโอกาสสร้สร้อย ก็ต้องแลก เพราะเราเกิดมาในกฎแห่งกรรมฐานะไม่เท่ากัน แต่เราเลือกจะทำความดี เดินตามรอยผู้มั่งมีสีสุข แต่ปัจจัยเราน้อย ความดีเท่ากัน ฉะนั้นต้องแลกแบงค์ย่อยเวลาเดินเข้าไปที่ของหลวงพ่อเนี่ย ไม่มีที่ไหนแลก แลกกันที่หลังอุโบสถนี่แหละ ได้ทำบุญเยอะเลย
นี่มานั่งร่มเนาะ เพราะว่าบรรยากาศแดดนะครับ วันนี้บรรยากาศดีมาก ฝนบ่ได้ตกเนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกทุกคน
ในการที่มาเป็นองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิง ขอให้ตั้งใจที่ดีนะ ตั้งใจดีทำความบริสุทธิ์ บูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์
ฝั่งนี้จะขายลอตเตอรี่ทุกคนเป็นแถวเลยนะครับ
ขอบูชาองค์หลวงพ่อ
นี่ครับผม สาวลาวแนมเบิ่งทุกคนว่าจะเห็นบ่นะ <laughs> แนมหาอยู่พี่น้องเอ๋ย ว้าว สวยงาม นี่สาวลาวมาแล้วได้แหวนพี่น้องโชว์เลย โอ้โห สวยจังเลย นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ของกิน ป๊าด ขายเป็นแถวเลยทุกคนเลย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา แซ่บๆ เลยนี่ ข้างในก็จะมีโซนขายเสื้อผ้าพี่น้อง ขายกางเกงเนาะ โซนนี้จะขายเสื้อผ้าทุกคน เต็มเลย นี่พี่น้องเป็นข้าวเม่าพี่น้อง ขายดีขายดีทุกคน ต่อแถวซื้อเลยทุกคน เอาดิ สุดยอดเลยทุกคนเห็นปะ โอ้คนกำลังเริ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคน ว้าคน คึกคักเลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง เบิ่งในวัดทุกคน บรรยากาศอยู่ด้านในพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเบิ่งนะครับ ฝรั่งอุ้มลูก สถานที่ ตรงเจดีย์นะครับ นี่บ่อนนั่งเล่นพี่น้อง
ที่เราได้มารับอยู่ตรงนี้ ไม่ให้น้องหมาน้องหมาไม่ได้สัญญา ขอพรท่าน ขอบารมีท่านขอ ให้มีแต่ความสุขให้มีความสุขให้มีความสุข ให้มีความสุข
จะมีงัวควายทุกคน วัวกับควายแล้วก็ช้างใหญ่นะครับนี่นะ
สิ่งที่เราต้องใช้ต้องสักการะบูชา บูชาคุณพระพุทธบูชาคุณ อย่างอธิษฐานขอพรท่าน
โอ้ วัวทุกคน
อีกประการหนึ่งท่านไม่เป็นสิริมงคลแน่นอน เพราะเราได้บูชาครบทั้งนี้ทั้งปวงพี่น้องด้วยกัน วันนี้ท่านมาแล้วขอเชิญ
มาหลาย
บูชาแล้วด้วยความเคารพ
ฝรั่งพาลูกมาเที่ยวทุกคน
ตั้งใจมาจากบ้าน ที่ท่านได้บนไว้จะนำมา ถวาย
พาลูกมาเที่ยวทุกคน โอ้
ท่านดูครับ ดอกไม้ธูปเทียนทอง หลวงพ่อ
ของใหญ่
องค์นี้ เพราะท่านศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีบุญญาฤทธิ์ที่จะให้ท่านทั้งหลายที่มาขอพรกันได้รับพรกัน ที่จะประทานพรให้ท่านได้รับความสุขร่มเย็นเป็นสุขครับ นะ ขอให้ท่านขจัดปัดเป่าเนาะ ให้คลายหายไป หมดทุกข์หมดโศก
สถานที่นี้ก็บ่อนนั่งเล่นและบ่อนนั่งกินเนาะพี่น้อง
มาถึงที่หลวงพ่อวัดไร่ขิง
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะคะ
หลวงพ่อในพระอุโบสถ
ไปรับชมคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า
เดินออกมาครับ ตรงนี้ท่านจะได้นอบน้อมบูชาถึงห้าพระองค์ห้าพี่น้อง